เข็มซ่อนปลายละครดราม่าผู้หญิงสองคนใช้ สามี ร่วมกันไม่ได้ นุ่นวรนุช ฐิสาเปิดศึกดราม่ากิเลสตัณหาและความอยากเอาชนะที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ความรักกำลังจะทิ่มแทงให้พวกเธอต้องเจ็บปวดยิ่งกว่าตายทั้งเป็น เฉิดหญิงสาวสวยจัดแข็งนอกอ่อนในมีฉันเป็นน้องชายที่สนิทกันมากต่างคนต่างเป็นที่ปรึกษาพึ่งพากันให้กันเพราะมีพ่อเจ้าชู้แบบชนะผู้เป็นพ่อทำให้แม่ไฉไลซึ่งอดีตเป็นผู้ดีเก่ามีฐานะแต่ถูกชนะผลาญเงินครอบครัวตกต่ำเฉิดสงสารแม่มากที่ต้องทนพฤติกรรมสามีแบบพ่อจนกระทั่งเฉิดได้แต่งงานและย้ายตามเรืองบุญไปเรียนต่อปริญญาเอกที่สวิตเพื่อหนีชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่ แต่แล้วคนที่เฉิดคิดว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวกลับเป็นซาต้าและมีรสนิยมซาดิสในเวลาที่ย่ำแย่ลานนาชายหนุ่มรูปหล่ออบอุ่นแสนดีก็เข้ามาในชีวิตของเฉิดทั้งคู่ตกหลุมรักและลักลอบเป็นชู้กันแต่เรืองบุญจับได้ลานนากับเฉิดต้องแยกจากกันโดยลานนาสัญญาว่าจะรอเฉิดและเฉิดคือผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วย ทันทีที่ลานนากลับเมืองไทยแล้วได้พบเยาวยอดดาราชื่อดังลูกสาวเจ้าสัวยอดยศเศรษฐีตัวท็อปของเมืองไทย ประกอบกับเยาวยอดเพิ่งผิดหวังเพราะเพิ่งผ่านเหตุการณ์การโดนหักหลังจากดาราหนุ่มคู่ขวัญที่รักกันมายาวนานลานนาเห็นโอกาสในการก้าวหน้าทางการเมืองที่ตัวเองฝันไว้จากเจ้าสัวยอดยศลานนาจึงเข้าไปดูแลหัวใจเยาวยอดจนเยาวยอดหลงรักและตัดสินใจแต่งงานด้วยเรืองบุญที่เป็นญาติกับเยาวยอดรู้เข้าก็จัดฉากบอกเฉิดว่าจะหย่าให้ทันทีที่ถึงเมืองไทยและพาเฉิดไปงานแต่งงานของลานนากับเยาวยอดทำให้เฉิดช็อกสติแตกพังงานแต่งของเยาวยอดและนั่นคือวันแรกที่เยาวยอดกับเฉิดได้เผชิญหน้ากัน ชีวิตการแต่งงานกับเยาวยอดกับลานาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงในขณะที่เฉิดมีบุเรศเพื่อนสนิทของฉันที่แอบหลงรักเฉิดมาตั้งแต่สมัยเด็กเข้ามาคอยดูแลอยู่ห่างๆแต่เฉิดจำบุเรศไม่ได้บุเรศแสดงตัวเป็นแค่เด็กส่งผักของห้างทั้งที่ความจริงเป็นลูกชายบุรินเจ้าของห้างที่เฉิดทำงานอยู่ ลานายังแอบตามตื้อเฉิดไม่เลิกหวานล้อมคำหวานจนเฉิดเผลอใจจูบลานาโดยมีนุจรีผู้จัดการของเยาวยอดถ่ายคลิปไว้ได้เยาวยอดแค้นมากเรืองบุญยุให้เอาคืนเฉิดผ่านชัยไลเพราะรู้ว่าไฉไลโรคหัวใจกำเริบเข้าโรงพยาบาลทำให้เฉิดเสียใจเพราะเป็นห่วงแม่มากจนยอมแพ้ถึงกับยอมกราบเท้าเยาวยอดขอให้อย่าปล่อยคลิปออกสื่อเพราะไฉไลอาการวิกฤตมาก เยาวยอดที่ฝันจะมีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่นมาทั้งชีวิต จึงยอมปล่อยเรื่องเฉิดและขอสัญญาจากลานาว่าจะสร้างครอบครัวด้วยกันแต่ด้วยร่างกายที่อ่อนแอและภาวะแท้งคุกคามเยาวยอดจึงต้องนอนนิ่งบนเตียงเพื่อรักษาชีวิตลูกไว้3 เดือนเพราะถ้าแท้งครั้งนี้เยาวยอดจะมีลูกไม่ได้อีกเลยยอดยศส่งคนไปสั่งสอนเฉิดที่เป็นต้นเหตุให้ลูกสาวเกือบแท้งบุเรศกับฉันมาช่วยไว้ทันแต่ฉันโดนทำร้ายจนแขนหักเฉิดโกรธมากเข้าใจว่าเยาวยอดรู้เห็นกับการส่งคนมาทำร้ายตนและฉันสงครามระหว่างผู้หญิงสองคนจึงเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆผ่านการแย่งชิงลานาแต่ในระหว่างการฟาดฟันกัน ฉันที่ปลื้มเยาวยอดก็มีเหตุให้บังเอิญได้เจอกับเยาวยอดในมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นเยาวยอดมีมุมเศร้าเหงามีปมบางอย่างและมีด้านที่อ่อนโยนเยาวยอดก็รู้สึกสบายใจและเป็นตัวเองที่สุดเมื่ออยู่กับฉันแต่ด้วยความแค้นเฉิดเยาวยอดที่เห็นว่าฉันมีใจให้เลยคิดจะใช้ฉันเป็นเบี้ยเพื่อเดินเกมที่ทำให้เฉิดไม่เหลือใครปมแค้นของเยาวยอดกับเฉิดยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆรวมถึงความสัมพันธ์ที่มีกับบุเรศฉันและลานนานำพาให้ทุกคนต้องเผชิญกับเหตุความเป็นความตายโศกนาฏกรรมรักที่ทิ้งบาดแผลลึกจากคมปลายแหลมของความแค้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในละครเข็มซ่อนปลายทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD กด 35 และ Facebook CH7 HD หรือรับชมย้อนหลังได้ทางบักอบูทีวีเริ่มตอนแรกวันพุธที่วันที่ 17 สิงหาคมนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ